หรือท่านใดนะครับ สนใจสั่งสินค้านะครับผม soundproofbros audio dot com นะครับผม
สวัสดีครับ ตอนนี้คุยกับเรา Soundproof Brothers นะครับ และวันนี้เราก็มีข่าวสารมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ราคาที่แล้วนะครับ เราเพิ่งพูดไปเรื่องของลำโพง JBL ที่เปิดตัวออกมาล่าสุด สาม รุ่นด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพูดถึงของเจ้า True Wireless กันบ้างครับ ซึ่ง JBL ตอนนี้ก็เปิดตัวออกมาแบบรัวๆกันเลยนะฮะ ซึ่งก็มาด้วยกันอีก สาม รุ่นครับ พร้อมกับ สอง รุ่นที่มาตีตลาด เอ เอ็น ซี นะครับ ก็คือ Active Noise Cancelling นั่นเองครับ ก็ออกกับเขาด้วยนะฮะ JBL คงไม่ยอมต้องออกจากเขาด้วยนะครับ ก็จะมีหนึ่งครับเป็นรุ่น JBL Live Free NC Plus นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ออกมาอัปเกรดจากรุ่น Live สามร้อยอีกนะนะครับ รูปทรงรูปทรงจะกระชับขึ้นนะครับ ใส่สบายขึ้นแล้วก็ทำให้มีขนาดที่พอดีนะครับ รวมถึงตัวเครื่องเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของ Active Noise Cancelling มาด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวชูโรงของรอบนี้เลยทีเดียวนะฮะ รวมถึงการรับฟังเสียง Ambient ได้ด้วย เขาบอกว่าจะให้เสียง Ambient ที่เป็นธรรมชาติ เหมือนเราฟังปกติเลยนะฮะ ก็สามารถที่จะใช้โหมด เอ เอ็น ซี และโหมด Ambient ได้ด้วยนะครับ ซึ่งการเชื่อมต่อของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นบลูทูธที่เป็น Dual นะครับ แยกซ้ายขวานั่นเองครับ เรียกง่ายว่าการแยกซ้ายขวาเนี่ยหนึ่งก็จะช่วยลดเรื่องของ delay ลงได้ด้วยนะครับ รวมถึงการทำงานที่แยกเป็นอิสระของทั้งสองข้างนะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งสองข้างเลยนะครับผม ซึ่งเสียงเนี่ยที่เขาระบุไว้ก็คือเป็นสไตล์แบบ JBL นะครับ ก็คือเป็น JBL Signature นะฮะ ก็ใครที่ชอบอยู่แล้วก็น่าจะติดใจได้ไม่ยากอยู่แล้วนะฮะ แน่นอนครับหูฟัง True Wireless ยุคนี้ก็มีไมค์กันทุกตัวนะครับ รวมถึงเจ้า JBL Live Free NC Plus ตัวนี้ด้วยนะครับ ที่จะมีเรื่องของไมค์และก็รองรับการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ จาก Assistant นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Assistant หรือว่า Siri หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งงานผ่านเจ้าตัวนี้ได้ วันนี้จะมาพร้อมกับ ไอ พี เอส เจ็ด นะครับ ก็กันเต็มที่กันเหนียวสุดๆนะฮะ โดนเหงื่อโดนน้ำได้นะครับ แต่อย่าลืมว่ากล่องไม่เกี่ยวนะ เฉพาะตัวหูฟังเท่านั้นนะครับผม แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับทำมาได้ สูงสุดนะครับบอกว่าอยู่ได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็เรียกว่าทำให้อึด โดยมีหูอยู่ที่ เจ็ด ชั่วโมงครับ แล้วก็กล่องเคสอีก สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองครับที่สำคัญพิเศษตัวนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Live Free เอ็น ซี Plus เนี่ยนะฮะ จะรองรับการชาร์จแบบ wireless ด้วย คิว ไอ นั่นเองครับ ใครที่มีชาร์จ wireless แบบของ คิว ไอ นะครับ ก็มาตรฐาน คิว ไอ ก็สามารถที่จะชาร์จเจ้าตัวนี้ได้ด้วยนะครับ อ่ะ นั่นคือรุ่นแรกครับที่เปิดตัวออกมาแล้วก็เป็น Active Noise Cancelling ครับ ยังมีอีกรุ่นหนึ่งครับที่เปิดตัวมาแล้วมี Active Noise Cancelling ก็คือ JBL Reflect Mini นะครับ ซึ่ง Reflect Mini เนี่ยมาพร้อมด้วยกันกับเจ้าฟินนะครับ มีฟินติดมาด้วยนะครับเรียกว่ามันรองรับสายกีฬาสายสปอร์ตนะครับ รวมถึงการมี ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เหมือนกันกับตัว Live Free เอ็น ซี Plus นะครับ เรียกง่ายว่ามาพร้อมสำหรับการสายด้านกีฬาจริงๆนะฮะ โดยสเปคคร่าวๆที่เขาให้มาเนี่ยก็จะคล้ายๆเจ้าตัว Live Free เอ็น ซี Plus นะครับ ก็แค่มีการรองรับของสายสปอร์ตเข้ามาก็คือมีเรื่องของฟินเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้เราสามารถใส่ได้แน่นขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ไม่หลุดร่วงได้ง่ายนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด เหมือนกันนะครับ มีบลูทูธที่แยกเชื่อมต่อกันระหว่างข้างซ้ายและข้างขวานะครับ รวมถึงแบตเตอรี่นะครับที่ตัวนี้ก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเช่นกันครับ เป็นที่หู เจ็ด แล้วก็ที่กล่อง สิบสี่ นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มของ เอ เอ็น ซี นะครับ แต่ว่าเรียกง่ายว่าเป็นการอัปเกรดจากรุ่นที่ขายดีมากๆนะฮะ อย่างเจ้าตัวที่ใครได้เจอเมื่อคราวที่แล้วนะครับ อย่างเจ้าโจจูน สองสองศูนย์ ที ดับเบิลยู เอส นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีตัวอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นนะครับ เป็นจูน สองสองห้า ที ดับเบิลยู เอส นั่นเองครับ จูน สองสองห้า นะครับ จะมาพร้อมกับ JBL Pure Bass ครับ ขนาด สิบสอง มิลลิเมตร นะฮะ ก็เป็น ก็เป็น Driver Dynamic ขนาดใหญ่นะครับ สิบสอง มิลลิเมตร ที่เขาบอกว่าจะให้เสียงที่เต็มที่มากขึ้นนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องรอฟังว่าตัวจริงเป็นยังไง ตัวนี้แบตเตอรี่มาถึง ยี่สิบห้า ชั่วโมงครับ ซึ่งก็ไม่ได้บอกรายละเอียดมากมายนะ แต่บอกแค่ว่าหูเนี่ยสามารถอยู่ได้ ห้า ชั่วโมงนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ ยี่สิบห้า ก็กล่องน่าจะประมาณ ยี่สิบ นะ ตัวนี้ก็จะแยกการเชื่อมต่อนะครับ เป็นแบบ Dual เช่นกันนะฮะ ก็คือแยกซ้ายขวานั่นเองครับ ซึ่งตัวเคสชาร์จอะไรต่างๆนะครับ ก็ทรงก็คงรูปลักษณ์ของ สองสองศูนย์ เอาไว้นะครับ เพื่อที่มันเป็นทรงที่แบบขายดีมากๆนะ ฉะนั้นเขาเลยอัปเกรดเรื่องของภายในเข้ามานะครับ แล้วก็รูปทรงข้างนอกก็จะคล้ายๆเดิมครับ ซึ่งรอบนี้จะมีสีให้เลือกถึง หก สีด้วยกันนะฮะ ก็ต้องรอติดตามดูว่าจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะฮะ โดยสินค้าทั้ง สาม รุ่นนะครับ เป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งออกมาในเว็บของ JBL News เลยนะครับ เอามาบอกเล่าให้ผู้ชมได้ฟังกันนะครับ ว่ามีตัวไหนกำลังมาบ้าง เก็บตังรอ <laughs> นะครับ ฉะนั้นก็สินค้าเหล่านี้ก็ยังไม่มีเข้าไทยครับ ยังไงก็รอติดตามกันต่อไปครับ ว่าจะเข้าเมื่อไหร่ยังไงเนาะนะครับ ถ้ามีอัปเดตอะไรก็จะมาแจ้งให้ทราบกัน ทั้งทางเพจ ทั้งทางเว็บไซต์ หรือทางอื่นๆที่เรามีช่องติดตามให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็คงไว้เท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่กับข่าวสารใหม่ๆจากเรานะครับ สนใจสินค้าตัวไหนอย่าลืมติดต่อได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างฮะ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้เราด้วยครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะครับผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ